คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยความงามแล้วก็รูปร่างที่ดีนั้นนะคะ เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนค่ะ และที่มาแรงนะคะ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ค่ะ นั่นก็คือกาแฟช่วยดูแลเกี่ยวกับรูปร่างที่สวยงามนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ขวัญได้รับเกียรตินะคะ จากเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้รูปร่างของคุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ เป็นไปอย่างที่ใฝ่ฝันค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณสุภชัยพงษ์เทวัน เจ้าของบริษัท Work Work Trading จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ คุณสุภาชัยค่ะ ถามนิดนึงค่ะ ที่มาที่ไปของกระแสการควบคุมน้ำหนักในการใช้กาแฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กาแฟพูดถึงแล้วนะครับเป็นก็เป็น ที่นิยมดื่มกันในสังคมไทยมานานแล้วนะครับตั้งแต่
ค่ะ
สมัยโบราณโบราณนะครับ เมื่อก่อนเราจะเห็นว่ากาแฟเนี่ย ในกลุ่มพ่อค้านะครับ หรือว่า นักธุรกิจนะครับ คนทำงานออฟฟิศดื่มกัน แต่ณปัจจุบันนี้ ก็แพร่หลายไปทั่วทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
กาแฟเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องเกษตรกรหรือว่า ชาวบ้านทั่วๆไปก็ดื่มกาแฟกันแล้วนะครับ ทางบริษัทเราก็เห็นว่าเอ๊ะ คนไทยเราเนี่ย ยังไงก็ดื่มกาแฟกันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะสอดแทรกอะไรที่เป็นประโยชน์กับ ผู้ที่ดื่มกาแฟกันนะครับ ก็เลยคิดค้น กาแฟดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องร่างกายนะครับ ก็ผลิตกาแฟ ที่มีส่วนผสมของสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายขึ้นมานะครับเพื่อ
อื ม
ให้สุขภาพของผู้ที่ดื่มกาแฟเนี่ยดีขึ้นนะครับ นอกจากว่าเราจะดื่มเพื่อรสชาตินะครับ เพื่อมิตรไมตรีที่ในวง คุยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีกาแฟ ดูแลเพื่อสุขภาพหรือว่ากาแฟลดน้ำหนักนะครับ
อืม
อันนี้บริษัทได้ออกกาแฟตัวใหม่ก็คือกาแฟเวิร์คดีนะครับ
ค่ะ
กาแฟเวิร์คดีของเราก็มีส่วนผสมของถั่วขาวนะครับ แล้วก็คอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนใครๆก็รู้ว่า
อืม
ดูแลเรื่องผิวนะครับ
ใช่ไหมคะ
ดื่มแล้วก็สุขภาพดีผิวสวยด้วยครับ
อืมโอ้โหครบสูตรเลยทีเดียวนะคะวันนี้ที่นำมาฝากกันก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ด้านหน้านี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะดูสิคะคุณผู้ชมค่ะสีสันกล่องสดใส นะคะทานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงผิวพรรณสวยงามแล้วก็รูปร่างสมส่วนนะคะถามนิดนึงนะคะคุณสุภชัยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะนอกจากส่วนประกอบที่เมื่อกี้ที่แจ้งไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเรายังมีวิธีการคัดสรร ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพกว่าจะมาเป็นหนึ่งกล่องเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
โอ้บางบริษัทนะครับก็ ก็คำนึงถึงถึงผู้บริโภคนะครับว่าคนไทยณปัจจุบันนะครับรายได้ก็อาจจะ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทมุ่งเน้นไปที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับผู้บริโภคเป็นอย่างยิ่งก็คือเน้นและก็สรรหานะครับ
อืม
วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
บางส่วนเป็น วัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศและอีกบางส่วนก็เป็นวัตถุดิบที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ
อ๋อ
วัตถุดิบที่ผลิตในประเทศไทยนะครับบางบางชนิดเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่บริษัทคัดสรรมาแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่
อืม
ประชาชนคนไทยจะได้รับจากบริษัทของเราครับ
อืม โอ้โหเรียกได้ว่าวางใจได้เลยนะคะสำหรับกาแฟกล่องนี้
ครับ
พูดถึงในเรื่องของมาตรฐานหรือว่าความปลอดภัยที่ผู้บริโภคจะได้รับล่ะคะสำหรับกาแฟเวิร์คดี
อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าผู้ที่ ดื่มกาแฟเวิร์คดีนะครับผู้บริโภคผู้บริโภคนะครับสบายใจได้เลยเพราะว่าเราผ่านอย.รับรองและเราก็พิถีพิถันในการผลิตด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องดื่มกาแฟเวิร์คดีครับรับรองสบายใจได้
อืม อืมปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนครับ
โอเคถามนิดนึงนะคะในฐานะที่ขวัญเป็นผู้หญิงก็อยากที่จะมีผิวพรรณที่สวยงามแล้วก็รูปร่างที่สมส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจอยากจะรับผลิตภัณฑ์กาแฟเวิร์คดีไปไปทดลองชิมเนี่ยค่ะสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปหรือเปล่าคะ
ใช่ครับกาแฟเวิร์คดีนะครับขณะนี้นะครับเราให้ Mass Marketing เป็นผู้จัดจำหน่ายให้นะครับก็จะมีร้านค้าที่เป็นตัวแทนของเราอยู่ทั่วประเทศนะครับทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยมีจำหน่ายแล้วครับ
อืมทราบมาว่ามีร้านเยอะมากเลยประมาณกี่ร้านนะคะ
ประมาณ สองหมื่น ร้านค้า
สองหมื่นกว่าร้านเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะลองไปติดต่อตามร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็น่าจะได้มีโอกาสได้ลองทดลองใช้ดูนะคะถามนิดนึงค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่กาแฟตัวนี้ค่ะเหมาะสมกับกลุ่มวัยไหนบ้างคะ
ครับ พูดถึงกาแฟเวิร์คดีนะครับบริษัทตั้งใจนะครับที่จะนำสินค้าคุณภาพมาสู่ ประชาชนคนไทยผู้บริโภคทั้งหลายนะครับ กาแฟของเรานะครับดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับและก็ทุกระดับชั้นแต่มุ่งที่สุดก็คือมุ่งไปที่ผู้ที่มีรายได้ปานกลางและก็ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับเราจะ
อืม อื ม ค่ะ
มุ่งไปที่ที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ
อืม คือดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
โดยเฉพาะคือด้วยด้วยเรื่องของราคานี่แหละ
ครับ
ที่ราคาของเราเนี่ยค่อนข้างย่อมเยาแต่คุณภาพนี่โอ้โห คุ้มมากนะคะเป็นวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดีเมื่อกี้ที่คุณสุภชัยได้แจ้งมานะคะถามถึงรสชาตินิดนึงค่ะรสชาติของกาแฟเวิร์คดีตัวนี้นี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
คุ้มมากครับคุ้มมาก อย่างดีครับ อ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าอยากให้คุณผู้ชมนะฮะที่ที่ชมรายการอยู่นะครับทดลองดูแล้วจะรู้ว่ากาแฟของเรารสชาติเป็นยังไง
อ่า ค่ะ
ซองต่อซองแก้วต่อแก้วใน
ค่ะ
กาแฟ ราคาเดียวกันนี่ผมว่า
อืม
ลองเถอะครับเวิร์คดีไม่สร้างความผิดหวังให้กับคุณผู้ชมเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ด้านหน้าขวัญนะคะมีหนึ่งแก้วขอลองลองได้เลยไหมคะขออนุญาตลองเลยเนาะ
ลองได้เลยครับลองได้เลยครับลองได้เลยครับ
อืม อืม คือรสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมอะค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของกาแฟด้วย
ใช่ครับ ครับ เหมาะสำหรับ คอกาแฟคนไทยครับเหมาะที่สุดเลยครับ
อ๋อใช่ไหมคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านที่ชมรายการนะครับ ได้ทดลองดื่มดูนะครับ
อืม
ผมคิดว่าติดใจแน่นอนครับ
สอบถามนิดนึงนะคะคุณสุภชัยคะสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแพ้คาเฟอีนดื่มกาแฟแล้วนอนไม่หลับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะรับเป็นกาแฟเวิร์คดีไปทานได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ เพราะว่านะท่านที่ มีปัญหาบางท่านที่ ดื่มกาแฟแล้วแพ้อะไรเนี่ยนะ
อืม
ดื่มกาแฟเวิร์คดีแล้วไม่มีปัญหาครับรับรองได้นะครับ
อืม
ในส่วนผสมของกาแฟเวิร์คดีของเราครับ ก็จะมีกาแฟเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีพวกครีมเทียม ซูคราโรส แล้วก็จะมีพวก L-Carnitine L-Glutamine นะครับ แล้วก็มีคอลลาเจน
อืม
แล้วก็ถั่วขาวแล้วก็สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
อา
และก็เรารวมไว้ในนี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮ เยอะมากเลย <laughs> เรียกได้ว่าหนึ่งกล่องนี่โอ้โฮคุ้มแน่นอนในเรื่องของ
นี่ครับ คุ้มครับ
ไม่ว่าจะดื่มเพื่ออยากจะดื่มเพื่อที่ให้ร่างกายสดชื่นหรือว่าอยากจะดื่มเป็นการสังสรรค์หรือว่าจะดื่มเพื่อสุขภาพกล่องนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว
ครับ เหมาะสมครับ เหมาะสมที่สุดครับ
<laughs> นะคะ คุณสุภชัยคะถามนิดนึงพอดีว่าทราบมาว่าทางบริษัทของคุณสุภชัยเนี่ยมีการรับจ้างผลิตเกี่ยวกับกาแฟด้วยตัวนี้นี่รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะครับ สำหรับ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ อยากจะมีกาแฟเป็นชื่อของตัวเอง หรือว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองนะฮะทางบริษัทของเราก็
อืม
รับจ้างด้วยนะครับ รับจ้างผลิตกาแฟให้นะครับ
ค่ะ
ท่านที่ต้องการอยากจะได้รสชาติที่ถูกใจก็เชิญที่บริษัทได้นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของอย.ทางบริษัทเราก็ ขอให้นะครับแล้วก็แพคเกจจิ้งการออกแบบต่างๆ
อืม
แล้วก็ออกแบบให้
อ๋อ
นะครับ ติดต่อที่บริษัทได้เลยครับ
เหรอคะ เรียกได้ว่าไปแต่ตัวแค่บอกว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนรสชาติยังไงทางคุณสุภชัยดูแลให้หมดเลย
ครับ ดูแลให้เรียบร้อยเลยฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตจนออกมา
อ๋อ
ขายบรรจุกล่องขายได้เลยนะครับ
ค่ะอย่างนี้สมมุตินะคะยกตัวอย่างสมมติว่าขวัญอยากจะทำแบรนด์กาแฟเป็นของตัวเองมีตั้งเป้าในใจแล้วแหละว่ากาแฟของขวัญเนี่ยอยากจะให้ทานแล้วขาวใส ควบคุมน้ำหนัก
ครับ
เอ่อเพิ่มคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถนำความคิดนี้ไปปรึกษา
ใครไปคุยได้เลย
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
ก็เราก็จะ ผสมกาแฟให้ทานดูนะครับ ว่ารสชาตินี้คุณพอใจไหมส่วนผืสมนี้ถูกใจหรือเปล่า
อ ม
หรือว่าทางผู้ว่าจ้างจะ ให้เรานะครับผลิตให้ในรูปแบบไหนว่ามีส่วนผสมของอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ทางบริษัทยินดีที่จะผลิตให้
เป็นสูตรได้หมดจะใส่ครีมกี่ช้อนหรือว่าจะเป็นกาแฟดำไม่ไม่ใส่ครีมก็ได้
ได้ได้ครับได้ครับได้เลย
โอ้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้ไหมคะคุณสุภชัย
ตอนนี้เราเราเดินลายอยู่ที่ที่กาแฟอย่างเดียวครับ กาแฟ
อืม
ขอให้เป็นกาแฟแต่ฮะรับรองได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอ้โอเคนะคะฝากไว้นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อได้นะคะ
ครับ ครับ
ถามนิดนึงค่ะวันนี้ออกรายการของเราทั้งทีมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากโปรโมชั่นนั้นคืออะไรคะ
อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เราซื้อ เก้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องนะครับ
อืม
ท่านที่สนใจก็ อ่าสั่งซื้อกันได้เลยครับ
เก้ากล่องแถมหนึ่งกล่องกล่องหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ กล่องหนึ่งขายปลีกอยู่ที่หกสิบเก้าบาทครับ
หกสิบเก้า บาท มีกี่ซองคะ
มีสิบซองฮะ
สิบซอง อู้หกสิบเก้า บาท สิบซอง ซองละหกบาทกว่าๆ
ใช่
อุ้ยทานได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา
ได้หมดครับ
หรือคนที่ทำงานโอ้เก้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง
ครับ
เฉพาะรายการนี้
ครับ
กี่คนก็ได้กี่สายก็ได้หรือเปล่าโอ้ยค่ะ
ก็ได้ ได้ครับได้ครับ
ก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณสุภชัยค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ อยากจะโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้าติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องผลิตกาแฟนะครับติดต่อโดยตรงเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สอง หก หก สี่นะครับเปิดตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะจัดจำหน่ายหรือว่าไปขายนะครับก็ติดต่อไปที่ Mass Marketing ที่ ศูนย์ สอง หก แปด สาม ศูนย์ สาม สาม สาม
สามารถโทรไปสอบถามได้ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
หรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของจังหวัดนี้ ก็สามารถโทรไปติดต่อได้เช่นกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณสุภชัยคะอยากรบกวนให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษารูปร่างด้วยกาแฟเวิร์คดีค่ะ
ครับก็เรียนไปยังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมรายการกันอยู่นะครับท่านที่อยากจะดูแลสุขภาพนะครับดื่มกาแฟแล้วนะครับได้ทั้งรสชาติได้ทั้งความอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับหุ่นฟิตหุ่น firm นะครับรับรองไม่อ้วนแน่นอนดื่มกาแฟเวิร์คดีนะครับรับรองว่าคุณภาพนะครับมากกว่าราคาที่คุณผู้ชมได้ซื้อกันไปครับ
ค่ะ
รับรองว่าคุณภาพแน่นอนคุณภาพจริงๆย้ำตรงนี้ครับ
อืมค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้คุณมีผิวพรรณที่สวยงามแล้วก็รูปร่างที่ดีค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรไปติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุภชัยพงษ์เทวัน เจ้าของบริษัท Work Work Trading จำกัดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ